เรามาฟังผลการปฏิบัติธรรมจากอุบาสิกาแก้วนอนรุ่น100,000คนที่ผ่านมากันนะจ๊ะ กราบนมัสการหลวงพ่อด้วยความเคารพอย่างสูงสุดเจ้าค่ะ โลกชื่อกระมิตรภัทราพรเขียนบุญเจริญ เป็นศึกษานิเทศของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอ่างทองเจ้าค่ะ โลกรู้จักวัดพระธรรมกายครั้งแรกเมื่อปี 2551 โดยท่านผอ.ปาริดากุลกรุ่งโลด เสด็จตอนนั้นท่านรับตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอ่างทอง นี่ผอ.เขตสว่างนี่นะจ๊ะ ได้ริเริ่มมีการเลี้ยงภัตตาหารเพลที่สำนักงานเขต ในโครงการทำบุญวันคล้ายวันเกิดให้กับคณะครูและผู้บริหาร เป็นประจำทุกเดือน หลังจากนี้ลูกยังได้มีโอกาสขึ้นไปปฏิบัติธรรมที่สวนพนาวัด และก็ได้รู้จักโครงการเด็กดีวิสตา ซึ่งเป็นโครงการที่ทำให้เด็กๆมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนและรวดเร็ว ส่วนตัวลูกเองก็มีโอกาสได้สั่งสมบุญมากขึ้นเป็นลำดับ ลูกรู้สึกโชคดีเหลือเกินค่ะ ที่ได้มีโอกาสเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่อง ทำให้มีผลการปฏิบัติธรรมที่ก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆจากตอนแรกที่มืดตื้อมืดมิด หาศูนย์กลางกายไม่เจอ พอฝึกนั่งไปเรื่อยๆความมืดก็จางลง และสามารถวางใจนิ่งๆที่ศูนย์กลางกายได้ หลวงพ่อเชิญชวนลูกผู้หญิงมาบวชในโครงการบาสิกาแก้วนอนรุ่น100,000 คน ลูกก็ได้สมัครมาเป็น1 ใน 100,000 คนแรกของโลกทันที แล้วก็อบรมที่ศูนย์อบรมวัดแสนสุขจังหวัดอ่างทอง โครงการนี้ดีมากๆค่ะ ทำให้โลกรู้ถึงแก่นอันแท้จริงของพระพุทธศาสนานี่เธอรู้จักแก่นแล้วเนาะ บางคนบอกวัดพระธรรมกายเป็นเปลือก อ๋อก็เป็นทั้งเปลือกทั้งกระพี้ทั้งแก่นนะจ๊ะ เป็นมด นี่เนาะ ขึ้นอยู่ใครจะดูตรงไหนเนี่ย ถ้าดูแค่เปลือกเห็นแค่เปลือก นี่เนาะ ดูกระพี้ก็เห็นกระพี้ดูแก่นก็เห็นแก่น วันหนึ่งหลังจากสวดมนต์ทำวัดเย็นเสร็จโลกก็นั่งสมาธิตามปกติ โดยวางใจไว้ที่กึ่งกลางท้อง ขณะนั้นบรรยากาศโรแมนติกมากเลย มีลมพัดมาเย็นสบาย ทำให้รู้สึกเหมือนว่ากำลังนั่งอยู่ในที่โล่งๆว่างๆ ตอนแรก โลกเห็นแต่ความมืด แต่ว่าความมืดก็เปลี่ยนแปลงหมุนวนเป็นวงกลม แล้วก็ค่อยๆขยายออกเป็นความสว่าง เห็นไหมจ๊ะว่ามันมืดไม่จริง โดยค่อยๆสว่างขึ้นเรื่อยๆตามวงที่ขยายออกไป วางใจไปนิ่งๆก็เห็นองค์พระปรากฏขึ้นมา สาธุจ้า ตอนนั้นเห็นท่านได้เป็นช่วงๆ ชัดมากบ้างชัดน้อยบ้าง นี่ ท่านจะมา มอบแมบมอบแมบนั่นนี่นะจ๊ะ พอจบโครงการแล้วลูกก็ได้ขึ้นมาปฏิบัติธรรมต่อที่สวนพนาวัฒน์จังหวัดเชียงใหม่ พอได้ลูกนั่งโดยนึกว่ามีดวงแก้วกลมใสอยู่ในศูนย์กลางกาย แล้วก็ปล่อยอารมณ์ให้ผ่อนคลาย ทำร่างกายสบายทุกส่วน ลูกนั่งอยู่ประมาณ20 นาที ตอนนั้นใจนิ่งมาก อยู่ๆก็มีดวงแก้วผุดขึ้นมาตรงกลางท้อง แต่ไม่ใช่จะผุดมาตอนที่ใจนิ่งมากๆพอมองไปที่ดวงนั้นก็รู้สึกว่าใจเราเยือกเย็นและก็ มีอารมณ์ที่เบาสบายมากอย่างบอกไม่ถูก เมื่อประคองใจให้นิ่งๆและแตะใจไปตรงกลาง ลูกเห็นดวงแก้วเป็นจุดเล็กๆที่พุ่งขึ้นมาและขยายออกไป ถูกต้องมากดีมากเลยจ้ะ สักพักหนึ่งก็เห็นเป็นองค์พระเล็กๆผุดขึ้นมาอีก ตอนแรกก็ยังเห็นไม่ชัด แต่ว่าเมื่อวางใจนิ่งๆองค์พระก็ค่อยๆใหญ่ขึ้น จนมีขนาดเท่ากับพระประธานในห้องปฏิบัติธรรม จากนั้นก็ค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นอีก แล้วก็เล็กลงสลับไปอยู่อย่างนี้ ตอนนั้นลูกก็ไม่คิดอะไรเลยได้แต่ประคองใจเบาๆให้หยุดนิ่งอย่างเดียว ถูกต้องจ้ะ คือเราตามใจท่านก่อน เดี๋ยวท่านก็จะตามใจเรานะ จะสามารถเห็นองค์พระได้ชัดมากๆยิ่งกว่าลืมตาเห็น สาธุใจหายนะลูกนะ โอ้เป็นศึกษานิเทศสว่าง ที่เห็นพระกลางกาย เห็นพระภายในกลางกาย และเป็นศึกษานิเทศที่มีความสุขมาก โอ้ถ้าศึกษานิเทศมีความสุขดีเลยจ้ะ ไปโรงเรียนไหนก็ มีความสุข เป็นความปลื้มใจปิติใจแล้วก็อิ่มเอิบใจสุดๆเลยค่ะ ลูกบอกกับตัวเองว่าเราพบแล้วธรรมะภายในเป็นอย่างนี้เอง มีอยู่ในตัวเราจริงๆนี่พิสูจน์ได้แล้วเห็นไหมจ๊ะ ลูกอยากแผ่ขยายความสุขและบุญกุศลนี้ไปให้กับทุกๆคนบนโลกนี้ แล้วก็อยากให้ทุกคนได้นั่งสมาธิได้พบกับความสุขภายในอย่างนี้ทุกคนเลยค่ะ ก็ เจอใคร ก็ชวนคนนั้นเลยนะจ๊ะ ชวนเขามานั่งสมาธิ อย่างนี้แหละ ลูกเขาเชิญชวนผู้หญิงทุกคนให้มาบวชในโครงการอุบาสิกาแก้วหน่ออ่อน500,000 คน จะได้รู้ว่าความสุขที่แท้จริงและแก่นสารสาระในชีวิตที่เราควรแสวงหานั้นคืออะไร และครั้งนี้ลูกก็ได้ทำหน้าที่ประสานงานไปยังโรงเรียนต่างๆในจังหวัดอ่างทอง ให้เชิญคุณครูนักเรียนรวมทั้งผู้ปกครองให้มาบวช ซึ่งก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี และในวันที่ 16 เมษายนนี้จังหวัดอ่างทองก็จะเป็นอีกหนึ่งจังหวัด ที่จะสว่างไสวเต็มไปด้วยสตรีหน่ออ่อนผู้มีบุญ และลูกขอกราบขอบคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงที่ดำริให้มีโครงการดีๆต่างๆมากมาย แต่เฉพาะที่เปิดโอกาสให้ผู้บริหารการศึกษา คณะครูได้มาปฏิบัติธรรมจนได้พบกับความสุขที่แท้จริง โดยจะขอใช้แรงกายแรงใจช่วยงานพระพุทธศาสนา ฟื้นฟูศีลธรรมโลกให้กลับมารุ่งเรืองให้ดีที่สุดอย่างเต็มความสามารถเจ้าค่ะ โอ้นี่ อุบาสิกาแก้วภัทราพรเขียนบุญเจริญศึกษาเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา อ่างทองจ้านี่ สาธุโอ